สวัสดีครับ Tinzshop ครับ Hori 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 เต็มไปหมดเลย Grip Controller รุ่น Fit Split Pad Controller Fit Grip Controller Fit for Nintendo Switch มันเป็น Split Pad ที่เป็นเหลี่ยมนะ อันนี้มันเป็นอีกรุ่นหนึ่งคือมันเป็นเหลี่ยม เหมือนกับจอยคอนแต่ขยายใหญ่ขึ้นให้เป็นปุ่มเต็มสี Apricot Red อันนี้ Light Gray and Yellow เทาเหลืองขาว ตัวนี้สีพิเศษโปเกมอน ตัวโปเกมอนนะปิกาชูกับมิมิคิวสีพิเศษ อีกตัวหนึ่งก็เป็น The Legend of Zelda Tears of the Kingdom อันนี้คือสีที่มีลาย ตัวนี้คือสีเรียบๆนะ ตอนนี้ก็ใครชอบแบบไหนก็ดูตัวนั้นได้ แกะมิมิคิวดูแล้วกันนะ จอยมันเหมือนกันต่างกันที่ลาย ตอนนี้ซิเน็กเขาเป็นผู้นำเข้าแล้วนะ เราก็ไม่ต้องมากังวลอะไรมากนะ มีศูนย์รับประกันอยู่ในไทยเลยจ้า ในกล่องมีแค่นี้ เปิดมาก็เจอเลยจอย เฮ้ย เฮ้ย งานสวยเลยอะ่ะ เออ พลาสติกสองสี ด้านหลังมีปุ่มด้วย มีปุ่มเสริมเอาไว้ตั้งค่าได้ จอยตัวนี้เสียบเล่นเท่านั้น ยกออกมาอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ มันไม่มีไฟ เนี่ย ไม่มีไฟ จอยเป็น body พลาสติกเบาๆ Analog แบบเต็ม ปุ่มแบบเต็ม ปุ่มของ Hori Analog ของ Hori เชื่อถือได้อยู่แล้ว มันมันดีแน่นอน มันทนแน่นอน Hori อยู่คู่บุญกับปู่มาตั้งแต่สมัย Family อ่ะ เก่าจัดอะบริษัทอยู่มายาวนานมากไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเลย ไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยนะ สั่นก็ไม่สั่น wireless ไม่ได้ ไจโรไม่ได้ สแกนไม่ได้ แต่มันดีอะ <laughs> ลองดีกว่ามาเสียบ วิธีเชื่อมต่อ เสียบเท่านั้น อย่างอื่นไม่ได้ นะ เฮ้ย เออ มันหนาน้อยกว่าโบบ้า โมบ้ามันหนากว่า คือมันอ้วนกว่าตรงอุ้งมือ มา นี่ใช้ได้แล้ว เฮ้ย ปุ่มมันนุ่ม ปุ่มเนี่ยรู้สึกถึงการกดมันสู้มือสุดๆเลย คือมันเด้งเลย ปุ่มสู้ อืม home อะไรก็เหมือนกันกับปกติแต่ว่ารุ่นนี้ออกเหลี่ยมๆหน่อยแค่นั้นเอง มีเทอร์โบ ปุ่ม Assign ก็สามารถตั้งให้มันไปใช้ด้านหลังได้เดี๋ยวลองดูว่าจะเอาอะไรด้านหลัง ไฟติดแล้ว นี่ ก็เหมือน map ปุ่มนั่นแหละ อืม ใช้ได้เลย เนี่ยมันเป็นไฟสีแดงขึ้น ถ้าจะยกเลิกปุ่มเมื่อกี้ที่เราตั้งก็กดพร้อมปุ่มด้านหลังหนึ่งที วิธีตั้งปุ่มด้านหลัง ตัวนี้กดปุ่ม Assign กับปุ่มที่จะใช้ แล้วไฟมันจะติดพร้อมกัน หนึ่ง สอง แมปอ่ะไฟแดงละ ปกติตัวนี้เป็นฟันใช่ไหมแล้วคราวนี้เรามากดข้างหลัง มันก็ใช้ได้เลย เนี่ยด้านหลัง ปุ่มดีอยู่แล้ว Hori ไหนๆก็มาแล้วแกะทุกสีเลยไหม เฮ้ย นี่ก็สวย เออ งานสกรีนของ Hori นี่มันคมกริบเลยอ่ะ อืม คมจริง คมจริง สวย สวยเลย สวยเลย จอยมีศูนย์ไทยแล้วก็ไม่ต้องกังวล ถ้าเสียก็ส่งซ่อมได้นะ ไม่ต้องห่วง มีประกันอยู่แล้ว เขาสกรีนดีอ่ะ สกรีนคมกริบเลย อืม มันมีความรู้สึก matte matte นะ มันจะเป็นแบบด้านนะ อืม แต่ว่าปุ่มดีอยู่แล้ว Hori คนที่เน้นการบังคับการเล่นโดยที่ไม่สนใจอะไรมากมายนะ ก็จะชอบ Hori นะ เพราะว่าฟังก์ชันไม่เยอะ เสียบจอยเล่น ไม่ได้เปลืองแบต เพราะมันไม่มีแบต <laughs> ต้องเสียบเท่านั้น อืม เอ้ยสวยอยู่ เอาจริงๆแล้วมันสวยเลยแหละ อันนี้สีพื้น อะ ไหนๆก็ไหนๆละ เอ๊บ สีแดง Apricot Red สีมันจะไม่แดงแป๊ดนะ สีมันจะคล้ายๆเลือดหมูนิดหน่อย มีสีขาวเพิ่มขึ้นนิดนึงอ่ะ เออ ประมาณนั้น แต่ว่าวัสดุเป็นพลาสติกแบบเบาๆอ่ะ น้ำหนักเบาแต่อ้วน ทำให้มันจับกระชับไม่เมื่อย เวลาที่เราเล่นแบบนานๆมากๆเนี่ย เออ มันก็อยู่ทนเลย อันนี้สีขาวเทา เหลือง เบาเลยแหละ เบา เฮ้ย จะบอกว่าแอดว่ามันเบากว่าจอยคอนคิดไปเองมันไม่รู้เนี่ยจอยคอนเล็กนิดเดียว ไซส์เบอร์เริ่ม full size analog full size button คือเรื่องปุ่มอ่ะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว Hori มีเทอร์โบนะ กดปุ่มเทอร์โบกับปุ่มที่จะใช้แค่นั้น เป็นไฟสีเขียว เห็นไหมพอกดก็คือจะรัว กดอีกทีนึง คราวนี้รัวตลอดเลย กดอีกทีนึงก็ยกเลิก ใช้ง่ายไม่มีอะไรมาก มันสกรีนสวยอ่ะ เออ น้ำหนักเบามาก โอเค มันเหมาะมากสำหรับถือเล่นนะ เดี๋ยวลอง D-pad บ้าง D-pad ก็ติด ใช้ง่าย เน้นสำหรับคนถือเล่นนานๆ เพราะมันอ้วน แล้วก็ปุ่มมันดี กดติดแน่นอนแต่ไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยนะ เน้นแบบเสียบเล่นเลย มีหลายลายให้เลือกเลยเนี่ยตอนนี้เออ มาเพียบ ก็ใครสนใจก็ซื้อได้เลยจาก Tinzshop จะโอ้โหไม่รู้จะยังไงลายเยอะมาก <laughs> ซื้อได้เลยจาก Tinzshop จ้า